นี่ครับแมกไม้บอนไซนะครับ ก็ขนรางวัลกลับนะครับ เกือบทุกต้นนะครับ ที่ส่งติดเกือบทุกต้นนะครับ ที่เขาแล้งนะครับ ประกวดบอนไซเขาแล้ง
สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับบ้านห้วยยางนะครับ ก็แถวนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดบอนไซนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่มานะครับก็เป็นของสวนแมกไม้บอนไซนะครับ สาขา2นะครับโอ้โหขอนแก่นว่าเยอะแล้วนะครับ ที่นี่คือ โอ้โหมีแต่ไม้ประกวดทั้งนั้นเลย <laughs> มาดูครับ ที่เห็นนี่คือพรุ่งนี้จะเอาไปงานประกวดเลยพี่เดือน
ใช่ค่ะ ประกวดที่เขาแล้งค่ะ
โอ้โหก็เห็นผ่านตาหลายต้นเลยเนี่ย อ๋อของแมกไม้บอนไซอยู่นี่เองโอ้โหต้นนี้ โอ้โห ดูโคนอันนี้ถ้าลงหรือว่าลงอะไรพี่เดือน
ลงโครงสร้างก่อนค่ะ
ลงโครงสร้าง
โครงสร้าง 80
อ๋ออันนี้มัน เกิน30ไหม
เกินค่ะ
เกินใช่ไหม โอ้โหสวยแบ่งไหมพี่เดือนทั้งหมดที่เห็นเนี่ย
แบ่งค่ะ แบ่งค่ะ
ในสวนทุกต้นเลยนะ
แบ่งค่ะทุกต้น
อ๋อนี่ครับส่วนเรื่องราคาก็ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับใครสนใจต้นไหนก็เล็งไว้นะครับ แต่ต้นนี้ผมว่าคนน่าจะจีบเยอะนะ <laughs> สวยมากเลยอ่ะ
มีมาจีบบ้างอยู่ค่ะ
โอ้โห เป็นหมากนะครับหมาก
ค่ะ หมัก
เล็กหมากน้อยดูรากเขา รากโหดมาก โคนก็โหด นี่ครับพรุ่งนี้ก็จะเอาไปสนาม
ลงสนามพรุ่งนี้
ลงสนามพรุ่งนี้นี่ ต้นหนึ่ง ก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นของแม่ไม้ <laughs> เห็นหน้าสวยมากละเอียดยิบเลย เห็นหน้า พวกนี้ ค่าตัวก็อยู่หลักหมื่นใช่ไหมพี่เดือน
หลักหมื่นค่ะ
โอ้โหไม้ประกวดนะ ต้นนี้ก็ผ่านสนามมาเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ ผ่านสนามมาเยอะแล้ว
โอ
ไปล่ารางวัล
้ หมาก โอ้โหหมากสวยๆทั้งนั้นเลยนะที่นี่ นี่หมาก ใบเล็กมากเลยพี่เดือน
ค่ะ
ใบจิ๋วมากเลย หมากอันนี้หมาก อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะ ค่าตัวก็น่าจะ
ค่าตัวไม่แพงค่ะราคาจับต้องได้
ไม่แพงใช่ไหม
หลักหมื่น
หลักหมื่น นี่ครับพวกนี้นะ พวกนี้ก็อาจจะเอาไปลงสนามด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้มีโครงสร้างด้วย อันนี้ก็จะไปลงโครงสร้างเหรอครับพี่เดือน
ลงค่ะ ลงโครงสร้างค่ะ
โอ้โหรากทำกันขนาดนี้เลย โมกนะครับนี่โมกหนูลาใช่ไหมพี่เดือน
ใช่ค่ะ โมกหนูลาค่ะ
โอ้โหราก แบบรอบ สวยมากนะต้นนี้ ถ้าจบนี้น่าจะ สมบูรณ์แบบอีกต้นหนึ่ง โมกหนูลามีสวยกว่านี้อีกนะผมเห็นอยู่ข้างหลัง
มีค่ะ <laughs>
นี่ครับโมก สวยๆเลย นี่อันนี้หนามพรม
น้ำพรมเกาะหิน
ก่อหินอีกนะครับ โอ้โห ทำไมมันเก่าแก่จังพี่เดือนมันอายุเยอะแล้วเหรอต้นนี้
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
หรือว่าเกล็ด มันเป็นเอกลักษณ์เขาเหรอ
แต่เกิน 5 ปีอยู่
มันเป็นเอกลักษณ์เขาใช่ไหมไอ้ที่เป็นเกล็ด
ใช่ค่ะ
ต้นไม้เนาะ
สวยมาก
ไซส์กำลังพอดีเลยนะเมื่อกี้เห็น เขายกคนเดียว
เป็นคุณลุงยกคนเดียวเลยนะ
คุณลุงยกคนเดียวเลย นี่ครับไซส์คนเดียวยกสบายนี่ก็ค่าตัวก็หลักหมื่นเลยเนาะ
หลักหมื่นค่ะ
หมื่น นี่ครับมาดูอีกต้นหนึ่ง ที่ ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่เป็นต้นที่สองที่เห็นไอ้ต้นที่สองเห็นอยู่แมกไม้สาขาหนึ่งที่ขอนแก่นแต่อันนั้นกำลังสร้างต้นนี้จบแล้ว นี่ก็ของแมกไม้เหมือนกัน สาวิตรีแคระนี่ครับใบเขา โอ้ยดอกเขา เล็กมากอะ่ะสวย สีชมพูแต่ใบเขาเล็กมากเลยนะ เล็กกว่าสาวิตรีทั่วไปเยอะนะครับ สวยต้นนี้มีค่าตัวก็หลักหมื่นไหมพี่เดือน
หลักหมื่นเหมือนกันค่ะ
โอ้ต้นนี้สวยนะใครที่ชอบสายดอกนะครับเนี่ยสายดอก นี่แมกไม้แมกไม้ก็ต้องมีเข็มนะแมกไม้บอนไซ มีเข็มสวยๆหลายต้นเลย โอ้แต่ว่า ต้นนี้ โอ้ถ้าซอยถ้าอันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะพี่เดือน
ใช่ค่ะ
แต่ที่จริงเขาจบสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับ สวยมากนะต้นนี้นะ่ะ ที่จริงก็ลงสนามได้ใช่ไหม นี่แหละครับอ๋อ ก็ไม่แปลกนะครับสวยมากเลย
ไม้ล่ารางวัล
ในล่ารางวัลนี่เอาโคนผายปลายเรียวของแท้ นี่ครับนี่ก็ไซส์กลางๆนะครับ มาดูไซส์ใหญ่โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ คือใหญ่จริง ใหญ่หลายคนยกอ่ะ นี่หมากที่เด่นๆก็จะมีหมาก ต้นนี้ถ้าซอยนี้จะสวยมากเลยพี่เดือน
<laughs> สวยมากค่ะ
โอ้เป็นกลุ่มกอนะกลุ่มกอโอ้โห นู่นครับ คือเป็นไม้หลายลำนะครับแต่ว่ารากเดียวนะครับ โอ้ ใหญ่มาก นี่ตั้งเป็นไม้ประธานได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้ ต้นนี้ทำไมเขียวดีจังครับมันได้ฝนหรือว่าอะไร
ได้ฝนค่ะใบเขียวสวยเลย
โอ้ใบเขียวสวยเลยสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์จริง นี่ต้นใหญ่นะครับ โอ้โหหมากมีหลายต้นเลยนะอันนี้ก็ไม้หลักหมื่นเหรอครับพี่เดือนหรือหลัก
หลักแสนค่ะต้นนี้
แสน ต้นนี้ก็เป็นไม้หลักแสนนะครับเพราะว่าใหญ่มาก แล้วก็ เป็น แนวหลายลำแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับนี้ก็เป็นหมากเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นหลายรากเดียวเหมือนกันนะพี่
ค่ะเป็นหมากปลาไหลค่ะปลาไหลรากเดียว
ปลาไหลรากเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ โห นี่ก็สุดงาน สวยนะ อันนี้มันอยู่หลายต้นแล้วมันดูงำกัน นี่ต้องเอาไปตั้งเดี่ยวๆนี่สวยเลยนะครับ อันนี้ก็หมากเหมือนกัน อ๋อนี่ หมากอันนี้
แกะซากค่ะ
แกะซากเหรอครับพี่เดือน
ใช่ค่ะ
ซากหมากนี้ซากมันแข็งใช่ไหมครับแข็งไหม
แข็งค่ะแข็ง
แข็งใช่ไหมพวกนี้มันจะไม่ผุใช่ไหม คือแข็งนะ
อยู่ได้นานน่ะโตโน่
นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นหมากอู้หมากหลายต้นนะนี่นี่จะไซส์ใหญ่ๆเลย นะครับ นี่พวกนี้ก็ไม้หลักหมื่น
หลักหมื่นค่ะ
นะครับ โอ้สวย นี่ครับเดี๋ยวไปดูโซนโน้นครับข้างหน้า